พี่หนิงแฟนเพจอยากให้รีวิวหน่อย Yaris Ativ HEV ตัวใหม่พันห้าร้อย
ครับ
ซีซี เห็นมีรุ่นย่อยเป็นตัวธรรมดากับตัว GR เนี่ยราคาต่างกัน ห้าหมื่น บาท อยากรู้ feeling ช่วงล่างเป็นยังไงบ้างพี่การเข้าโค้งความนุ่มนวล
ต้องพูดกันก่อนว่าห่างห่างกัน ห้าหมื่น บาท เราคาดหวังอะไรกับ ห้าหมื่น บาทนี้บ้าง บนเวอร์ชัน GR กับความเป็น Yaris Ativ Hybrid
ถ้าถามผม
อืม
ห้าหมื่น บาทที่เพิ่มเข้ามาในตัว GR
อืม
แน่นอนว่าภายนอกน่าจะต้องดูดีกว่าอย่างที่หนึ่ง
อืม
อย่างที่สองคาดหวัง feeling การขับด้วยความเป็น GR อยากให้มันกระชับขึ้นสปอร์ตขึ้น
อืม
อ่า ถ้าถามผม
อืม ถ้าเราเทียบกับรถยนต์ธรรมดาทั่วไปนะ เราจะเห็นว่าเวลาเขาวาง สมมติถ้าเราเทียบกับตัว City ก็ได้ อ่า อี เอช อี วี อี เอช อี วี อาร์ เอส คือมันเป็นคำว่า S โผล่เข้ามา มันเหมือนอารมณ์การตลาดที่เป็นอีกรุ่นหนึ่ง
เพิ่มความสปอร์ต
ใช่ เพิ่มความสปอร์ตในที่เนี้ย คือมันมี part พิเศษที่แตกต่าง ดูแตกต่างต่างหากไปเลย เลยเป็น อาร์ เอส วันนี้เหมือนกัน GR ก็มาเป็นแบบนั้นน่ะ คือมี part ภายนอกที่แตกต่างไปเลย และราคา ห้าหมื่น แต่ถามว่า option มันแตกต่างไหม มันไม่ต่างกันเลย
อือฮึ
น้อยมาก มาดู อาร์ เอส ก็เหมือนกัน ไม่ได้เพิ่มอะไรเพิ่มมากจากตัวนี้ พี่ว่า GR ในอารมณ์แบบเนี้ย มันอารมณ์เหมือนให้กับแค่ part ชุดแต่งแบบ GR จากโรงงาน
ลุกไลท์
อืม look like การแต่งแบบ GR แต่ถามว่า โอ้ ขึ้นชื่อ GR แล้วจะขับดีกว่าเลยไหม ไม่ขนาด ต้องบอกว่าอย่างตัว Ativ เอง พอ option มันไม่แตกต่างกัน ห้าหมื่น บาท เราเห็น part ที่รอบคันแล้วนะ
อือฮึ
อ่า เรามีเบาะภายในแบบ GR พวงมาลัยแบบสัญลักษณ์ GR แล้วก็มีการปรับจูนให้เล็กน้อยจากโรงงาน อ่า คือเรื่องความแข็งของค่าสปริงช่วงล่างแบบ
อืม
GR เขาจะพูดเสมอเหมือนว่าช่วงล่างแบบ GR มันคือปรับค่าความแข็งเพิ่มขึ้น
ก็คือเพิ่ม feeling ให้เหมือนตัว GR Yaris
ใช่คือ
ใกล้เคียงไปทางนั้น
คือเขาอิงจากอารมณ์คำว่า GR คืออารมณ์สปอร์ตสปอร์ตมันต้องแข็งอ่ะ
อืม
มันต้อง firm firm มากๆ firm กว่าปกติ ก็ทำให้ตัว GR ก็จะมีความ firm กว่าตัวธรรมดาเล็กน้อย แต่ถามว่าตัวธรรมดามันโยนไหม มันไม่โยนแล้ว แต่ถามว่า GR มันเป็นยังไง มันจะแข็งกว่า บางคนอ่ะ อาจจะชอบความแข็งแบบ GR ที่เป็นรู้สึกว่ามันแข็งแบบปกติด้วยซ้ำไป
อือฮึ
ที่ชอบรถแข็งๆนิดนึง บางคนจะบอกว่าเออ Ativ เนี่ยกำลังรุ่งกำลังดี GR ไป แต่ถ้าเราไปดูตามตัวเลขวิศวกรรมจริงๆอ่ะ <clears throat> เขาบอกว่าช่วงล่างจะมีความค่าความแข็งห่างกันประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ คือมีรายละเอียด detail นะ พี่จำไม่ผิดว่ามันมัน เก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีการปรับจูนในเรื่องพวกนี้แตกต่างกับตัวธรรมดา
ถ้าคนขับรถเยอะๆรีวิวรถผ่านรถมาหลายๆรุ่นอาจจะเห็นผล
อืม ส่วนตัวพี่เลยนะ วิ่งบนถนนธรรมดาพี่แทบไม่รู้สึก แต่จะเจอจะจะเข้าใจได้เมื่อเวลาแบบเข้าโค้งเยอะๆ ที่ไม่ใช่โค้งแบบถนนนะคือโค้งถนนน่ะเรามีโอกาสการขับมันน้อยอ่ะที่แบบเข้าโค้ง
อ่า ที่จะใช้ความเร็ว
ใช้ความเร็วแล้วก็โยนเยอะๆที่แบบเทขวาเทซ้ายพร้อมกันมันจะไม่ค่อยรู้ มันก็แบบอ๋อเออก็ firm firm ไปวิ่งไปมันก็จะเห็นภาพโดยรวมเกือบทั้งหมด ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ test กันอย่างเงี้ยแต่วันที่โตโยต้าเขาจับ test นะเขาเหมือนไปลองให้ที่สนามกีฬาที่พัทยา
เท่ากับว่าอนุมานได้ไหมว่าความเร็วต่ำไม่ต่าง
อืม อืม
จะเห็นผลในช่วงมีความเร็ว
ถูกต้องพี่ว่าอย่างนั้นเลย ยิ่งยิ่งคุณใช้ความเร็วสูงเท่าไหร่ไอไอโช้คที่มันแข็งแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเห็นมากตอนแบบเข้าโค้งหนักๆเข้าโค้งหนักๆแต่ว่าไม่ใช่โค้งเดียวนะต้องโค้งซ้ายโค้งขวาโค้งซ้ายเททีเดียวไม่รู้สึกหรอกความเป็นเก๋งอยู่แล้วมันขับดีอยู่แล้วที่
ความสูงเขาลดลงไหม GR เนี่ย
ไม่ลดครับไม่ไม่มีอะไรลดเลย แต่ว่ามี part เพิ่มเพิ่มขึ้นแบบต่อหน้าต่อท้ายทำให้ตัวมิติรถแอบดูยาวกว่าจำไม่ได้สิบกว่ามิลนิด
ครับอาจจะได้ aerodynamic อีกนิดนึง
ๆใช่กลับได้ aerodynamic aerodynamic ที่ว่ามันทำให้เสียอัตราสิ้นเปลืองการเคลมนะจากเดิม
อ่า
ยี่สิบเก้าจุดสาม ถ้าคุณใช้ GR จะเหลือ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด
วิ่งจริงก็น่าจะสักยี่สิบสามยี่สิบสี่ได้ไหม
ใช่ อนุมานจริงๆนะสำหรับพี่ความเป็น GR กับความตัวธรรมดา ต่อให้เขาเคลมยี่สิบเจ็ดอ่ะ วิ่งจริงก็หนีกันไม่เยอะ ไอ้เรื่อง part ที่มันทำให้แบบใหญ่ขึ้นกินลมมากขึ้นทำให้เนี่ยต่างต่างขึ้นมาเนี่ยเขาวิ่งระยะยาวๆจริงๆอ่ะนิดเดียว วันนี้ที่เขา test กัน ยี่สิบเจ็ดจุดแปด หรือ ยี่สิบเก้าจุดสาม มัน test ใน lab
อือฮึ
มันแบบช่วง period ถ้าจำไม่ผิด สามสี่ นาทีเองในในช่วงของ test Eco Sticker อ่ะมันทำให้แบบมันเห็นผลเยอะ ต่อให้แบบมันนิดเดียวอ่ะแต่เวลาการ test มันสั้นมันเยอะ แต่พอเราขับระยะจริงยาวๆอ่ะอืมพอๆกัน นอกจากช่วงล่างที่แข็งแล้วเขาจะมีการปรับจูนพวงมาลัยพิเศษเป็น feeling GR ด้วย
อือฮึ
ก็คือ firm ขึ้น อ่า น่าจะเรื่องเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ภายในด้วยนิดหน่อย นี่คือความเป็น GR ทั้งหมดที่เราพูดกันคือ ห้าหมื่น บาท ได้ part GR เนาะ ได้เบาะ GR เนาะ ได้ช่วงล่างที่แข็งขึ้น แล้วก็ได้พวงมาลัย อี พี เอส แบบ GR ห้าหมื่น บาท มันเป็น feeling ที่ให้สรุปโดยรวมคือมันแข็งขึ้น ถามว่ามันดีไหม แล้วแต่คนชอบ
อยู่ที่คนชอบเลยอันเนี้ย
อยู่ที่คนชอบเลย พี่ก็เคยเจอแบบบางคนที่แบบเออนิ่มๆก็ชอบอะวิ่งแบบผมไม่ได้วิ่งไวอะแล้วผมวิ่งในเมืองเยอะเจอรอยถนนอะไรเก็บเนียนๆนิ่มๆแล้ววิ่งก็ไม่ได้ไวตลอดเวลาคือแบบเออวิ่งกันในเมือง เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยเขาก็ชอบแบบช่วงล่างนิ่มๆแหละแต่ถ้าเป็นแบบช่วงล่างแข็งปักเลยแบบ GR นะเออก็แล้วแต่คนชอบอีกทีนึงแต่ถ้าถามวันนี้จากคำถามเลยอะตัวไหนเข้าเข้าโค้งดีกว่ากันถามพี่เลยนะฟันธงให้เลยพอๆกัน
ก็ต้องถามว่าเข้าโค้งความเร็วเท่าไหร่
เออเราพูดถึงความนุ่มนวลช่วงล่างอะไรทุกอย่างนะพี่ก็แบบก็พอๆกันหมดแหละมันมันต่างกันนิดเดียวจริงๆอยากให้ไปมอง GR ในเรื่องของ part แต่งมากกว่าด้วยซ้ำไปสำหรับพี่นะอย่าไปโฟกัสเรื่องสมรรถนะมากเลยแม้สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันน้อยมากขนาดบางทีอารมณ์เหมือนแบบคนเปลี่ยนยางอะที่บอกว่าเออเปลี่ยนยางนี่จะดีขึ้นสำหรับพี่นะเปลี่ยนยางอะมันดีนะมันดีรู้สึกขึ้น firm ขึ้นได้แต่ว่าพอขับไปมันหายหมดแล้วความรู้สึกที่มัน firm มันหายมันชิน
<laughs> มันอยู่ที่ความชินรถด้วยเนาะ
อืมอืม
ยาริสธรรมดาก็ไม่ได้แย่
อืม
ถูกต้อง
ดูลงตัว
ใช่
ถูกต้อง
ตั้งแต่ก่อน HEV
อืม
ใช้งานประจำวัน
ก็ดูดีหน้าท้ายสมส่วนเรา
อืม อืมขนาดตัวล่างๆนะแล้ว Ativ สำหรับพี่คิดว่าแบบด้วยความที่มันเขาวางอะไรทุกอย่างดูโอเคทั้งมุมทั้งดีไซน์ได้หมดแหละ
จะบอกว่าเห็น City สวยยังไง Ativ ตัวนี้มาก็ก็สวยเหมือนกันนะ
อืมยิ่งมองนานๆเดี๋ยวเขาจะเข้าใจว่าแบบเออรถที่มันอยู่แบบดูได้ตลอดเวลาเป็นยังไง
อืม
ขี่ตอนไหนแบบเออยิ่งบางครั้งบางเราเจอบนถนนที่แบบตอนกลางคืนเห็นแต่ไฟเห็นแต่แบบมุมเห็นแต่แสงครบเลยโอ้ดูดีขึ้นเยอะนะอ่ะประมาณนี้นี่เป็นคำตอบเลยว่าถ้าวันนี้คุณอยากจะเลือก Ativ Hybrid กับ Ativ Hybrid GR อยากจะเลือกอะไรอ่ะประมาณนี้ครับ